สวัสดีครับบ่าวติคนเดิมมาแล้วครับ วันนี้ก็ นะครับ ก็ถ้ามีนาฬิกาเข้าเยอะๆผมทำ Review ให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้มาทำ Review นาฬิกาเปลี่ยนถ่านครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ กี่เรือนครับเนี่ย3 6ทั้งหมด7เรือนนะครับนาฬิกาทั้งหมด7เรือนนะครับ มา Review เปลี่ยนถ่านนาฬิกา7เรือนนะครับ มียี่ห้ออะไรบ้างครับ ดู ตัวนี้ นี่ เห็นไหมฮะมาเปลี่ยนถ่านทีเดียว7เรือนนะครับ เพื่อนๆลูกค้าเอามาหมดบ้านนะครับ ดูครับเยอะมาก รุ่นอกเข็มหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมี Diesel นะครับ มี Diesel 2เรือนนะฮะนาฬิกายี่ห้อ Diesel แล้วก็2เรือนนี้เป็น Casio นะครับ Casio 2เรือน รุ่นอกเข็ม แล้วก็ตัวนี้ยี่ห้อ ตัวนี้ก็ Casio ครับCasio 3เรือนครับ ตัวนี้รุ่นกระทิงแดงด้วยนะฮะหายากเรดบู รุ่นกระทิงแดงเนี่ยเรดบู แล้วก็มี2ตัวเป็น Diesel อ๋อนี่ Diesel เหมือนกันนี่ เป็น Diesel 4ตัวนะครับ Casio 3นี่ Diesel เรือนทอง มา Review การเปลี่ยนถ่านเพื่อนๆนะมาดูกันเปลี่ยนถ่านกันยังไง นะครับ เก็บไว้ข้างก่อน มาเปลี่ยนนาฬิกา Diesel ก่อน นะครับ Diesel มี3ตัว นะ Diesel 4ตัวดิโห Diesel เยอะมากเลย Diesel 4ครับดูผิด Diesel 4 Casio 3นะ เปลี่ยนถ่าน Diesel ก่อน4ตัวนะครับ Diesel ต่อสายเรือนดำตัวนี้เรือนดำ ต่อสายกันครับ นี่1ตัว ต่อสายทิ้งก่อนครับ2ตัว Diesel 4ตัวนะครับสเตนเลสแท้ทุกตัวนะฮะตัวนี้ของแท้ลูกค้าสะสม นี่ถอดสลักหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาถอดฝากัน ถอดฝาหลังตัวนี้ใช้เครื่องมือตัวนี้เปิดนะฮะมันฝาหลังกว้างนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ได้ กว้างไม่พอนะครับ ตัวนี้ฝาหลังกว้างมากนะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้ หมุนเกลียว หมุนเกลียวแล้ววางนะฮะทีเดียวเลย หมุนเกลียวออก วางครับ การเปลี่ยนถ่านทีเดียวหลายๆตัวต้องทำอย่างนี้ครับหมุนเกลียวเสร็จแล้วก็วาง 3ตัว นี่ ต่อไปใช้ตัวช่วย ใช้มือดันนะครับ เสร็จไปหนึ่งตัวครับ ใช้เกลียวด้วย2ตัว3ตัวครับ4ตัวครับผมนี่ ออกหมดแล้ว ทีนี้ต่อถ่าน ก็ทำเป็นแบบว่าทีเดียวเป็นเซตเลยนะฮะต่อถ่านครับ ต่อถ่านออก ต่อยางล็อกเครื่องก่อนนะครับ นี่ทีเดียว4ตัวทำแบบเพลินๆนะครับ แล้วก็ต่อถ่าน เรียบร้อย1ก้อนถ่านนี้เป็นถ่านญี่ปุ่นเหมือนกันทุกตัวนะครับ นัมเบอร์920ครับเนี่ย นี่ครับ3ตัวนี้เป็น number 920อีกตัวนึงเป็น number 621นะครับก้อนเล็ก มาเปลี่ยนคืนให้ลูกค้าครับนี่ถ่านแม็กเซล3ก้อน ออกตีเดียวครับใส่เข้าไปในร่องนะครับ กด ใส่ในร่อง กดครับเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆนะอย่าคิดมาก กด หนึ่งก้อนหนึ่ง ย่อเดียวกันใช้ถ่านไม่เหมือนกันเพื่อนๆดูดินะ กด เรียบร้อยครับเพื่อนๆ Diesel ทั้งหมด4ตัวเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็มาเริ่มใส่ตัว ล็อกเครื่อง เสร็จไป1ตัว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ต่อไปมาเริ่มปิดฝาครับ เห็นได้ ปิดฝาปิดทีละตัวครับ ใช้มือหมุนก่อนนะ ครับเดี๋ยวมาหมุนเกลียวด้วยเครื่องมือนะครับ ขัดให้แน่นนะครับเสร็จไปหนึ่งตัว ตัวนี้หน้ากว้าง อัดให้แน่น สุดแรงเกิด นะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ Diesel 4ตัวครับเซล4ตัวครับแล้วก็มาใส่สลัก เรียบร้อยแล้วนะ ใส่สลักคืนครับ ดูว่า เตะไป1ตัว ตอดยังไงก็ใส่คืนแบบเดิมนะครับ ก็สลัก นะฮะนี่ อีกตัวหนึ่ง เตะไป2ตัว ตัวที่3ใส่สลักเรียบร้อยครับ3ตัว ตัวที่4เสร็จครับ Diesel 4ตัวเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาตั้งนะฮะตั้งก็ดึงไว้ไม่ยอมสุดนะครับแล้วก็เลื่อน 19:36 นาที ตั้งวันที่มีวันที่นะฮะวันที่ดึงออกมานิดนึงวันนี้วันที่27เสร็จไป1ตัว ตัวนี้ก็ดึงมาให้สุดนะครับ ตั้งเวลา หมุนไหมฮะ มีวันที่ดึงออกมานิดเดียวนะฮะ เสร็จ2ตัว ครับนะครับตัวสีดำ เรียบร้อยครับของ Diesel 4ตัวนะฮะวางไว้ เสร็จครับ Diesel 4ตัวนะครับ นี่ เดี๋ยวมาต่อ Casio 3ตัวนะครับ นี่ Casio 3ตัวครับต่อสาย ต่อวางต่อวาง ต่อสายก็วางครับ นี่เสร็จแล้วครับ Casio 3ตัวนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่นของกระทิงแดงนะ2ตัวนะครับ รุ่นกระทิงแดง2ตัวนะฮะ Casio เดี๋ยวมาตอดฝาหลังกันนะครับ ระบบฝาเกลียวเหมือนกันฮะแล้วก็ตัวนี้ใช้เครื่องมืออีกตัวนึง ออกไป1ตัวนะครับ2ตัว3ตัวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับCasio 3ตัวครับเปลี่ยนเดี๋ยวมาใส่ถ่านกัน นี่ เดี๋ยวต่อ พลาสติกล็อกเครื่องนะครับ นี่ วางให้ดีๆนะฮะอย่าให้สับ ตัวนาฬิกากันนี่ ถ่านทุกตัวใช้ ถ่าน920หมดเลยนะครับเครื่องส่วนมากนาฬิกาถ้าเป็นถ่านถ้าเป็นเครื่องอบเข็มส่วนมากใช้ถ่าน920นะครับ นี่เหมือนกันหมดเลย นี่920อีก3ก้อน ใส่เข้าไปครับ ใส่ในร่องถ่านนะครับ โอ้ เรียบร้อยเปลี่ยนถ่าน3เรือน Casio นะครับ เบาเลย ต่อไปมาเริ่มขั้นตอนการใส่ยางล็อกเครื่องครับ ใส่ไปทีละตัวนะฮะ ไม่อย่าสับนะฮะมันของใครของมันนะฮะ เสร็จครับยางล็อกเครื่องไปปิดฝากันนะครับ ก็ปิดทีละตัว ใช้มือช่วยหมุนนะฮะ อัดให้แน่น ต่อไปก็มาหมุนอีกตัวนี่ตัวเรือนสีทองครับ Casio ทองอลามเลยตัวนี้ทองไม่ลอกด้วยนะครับตัวนี้สุดยอดเดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน อัดแน่น นั่นแหละครับ โอ้ อัดแน่นๆครับเสร็จครับ3ตัว ต่อไปประกอบใส่นะครับ
ผ่านไปกี่เรือนแล้วพี่
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเหลือใส่สาย
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวใส่1ตัว กามาแล้ว เสร็จไป2
ผมต้องโอนนะครับพี่
ได้ครับพี่ถ้าโอนครับ เดี๋ยวมาตั้ง โหนี่รุ่นกระทิงแดง Casio 19:45 นาที มีวันที่ด้วยครับ
ตอนอยู่ในร้านมันสวยมากเลยพี่พอมาอยู่ที่มือผมมันไม่สวยผมไม่ใส่เลย2-3 เดือนเนี้ย
ทำไมฮะ
มันดูยังไงก็ไม่รู้พี่
สวยดีนะครับผมว่า
ผมติดหน้าปัดใหญ่ๆด้วยไงพี่
อ๋อชอบตัวนี้นี่เล็กไปหน่อยนี่บอยใช้นิด
ผมเลยชอบ ใส่ผมไม่ชอบหน้าปัดใหญ่
รุ่นกระทิงแดง รุ่น limited นะดิ
ๆครับ
มันหายคือมันมีน้อยอ่ะน้อย
มันถ้ามันไม่เซลล์ผมก็ไม่ซื้อหรอกพี่อีของพวกนี้
เซลล์ก็ยังหลายอยู่
จะแบบ50 60 40อย่างเงี้ยเออซื้อ แต่ถ้าแบบโหออกมาตั้งโชว์วางไว้ตรงนั้นแหละพี่
<laughs>
แม่งแพงเกิน
เสร็จเรียบร้อยครับ
ครับผม
ทั้งหมด7เรือนนาฬิกานะครับ Diesel มี4เรือนนะ Casio 3เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่
ธนาคารอะไรครับ
เดี๋ยวนะ สองกสิกรครับพี่
ได้ครับ
ครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้เปลี่ยนถ่านทีเดียว7เรือนครับ Diesel 4 Casio 3นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายนะครับรักนะครับทุกคน